คนเก่ง มาเร็ว เดินหามาม่าเร็ว เอ๊ะ เอ๊ะ คนเก่งมาเร็ว เดินมาเร็วลูก เร็ว เดี๋ยวเดินมาเร็ว เร็วเร็ว เอ๊ะเอ๊ะอุ้ย จ๊ะเอ๊ะ ค่อยๆลูก ฮะ เอ๊ะคนเก่ง คนเก่งเหรอคะ อ่า <laughs> คนเก่ง คนเก่งคะ ระวังตกนะไม่เล่น มิลินมิลินจับสองมือลูก จับสองมือค่ะ เดี๋ยวล้ม ตุ้มเลยนะ มิลินจับสองมือค่อยๆเลาะมา จับสองมือค่อยๆเดินมิลินสองมือลูก สองมือค่ะ เดี๋ยวล้ม ลินหมาม่าไม่ได้จับนะลูก เออจับสองมือ เกาะสองมือ อืม อืม ค่อยๆเดิน สองมือมิลิน มิลินอย่าพึ่งหนูค่อยๆล้อ หนูค่อยๆเดินไปลูกหนูโผล่ไปไม่ได้ค่อยๆเดินอืม ลิน <laughs> ลิน มิลิน มิลินหนูค่อยๆเดินไปค่อยๆเกาะเดินไปก่อนเออเดี๋ยวก็ถึง เออค่อยๆเกาะเดินไป มิลิน มิลินลูก ค่อยๆเกาะแล้วก็เดินมา เกาะแล้วเดินมาเร็ว เอาไม่ถึงหรอก ลูก มาม่าไม่ได้จับนะมิลิน เกาะเกาะดีๆ เกาะดีๆ ค่อยๆเกาะมาก่อนลูก เกาะก่อน เออ ค่อยๆเกาะเดินมา น่ะน่ะน่ะ เกาะมาอีกนิดเดียวเองลูก เดี๋ยวก็ล้มตุ้มหรอก ค่อยๆ จะถึงแล้วเร็ว จะถึงแล้วเร็ว โอ้โห จะถึงแล้วมิลินจะถึงแล้ว ค่อยๆ ค่อยๆ <laughs> อุ๊ย เออ ค่อยๆ อ่ะ เดิน เดินมาเร็ว มิลิน เดินมาเร็ว จะถึงแล้วเร็วๆลูก มิลิน อย่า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 ทำเก่ง อุ้ย อุ้ย ขึ้นมา ลูก มิลินมา ขึ้นนี่ มิลิน ขึ้นทางนี้ มิลิน อุ้ย เอ๊ะ หม่าม้าบอกให้ค่อยๆเดินเลาะมาลูก อืม ลินลินเดี๋ยวไงหลัง อุ้ย <laughs> เหนื่อยไหม ค่อยๆ มิลิน ค่อยๆลูกอย่าปล่อยมือ ค่อยๆ เออ ค่อยๆเดินอย่างนั้นน่ะ เออ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ เออ เห็นไหม ถึงแล้ว มุ้งเหรอลูก ลูกจะเอามุ้งเหรอลูก มา ค่อยๆเดินมา เดินมานี่เร็ว ค่อยๆเดินมา เดี๋ยวตกอีกนะ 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 ไอ้เนี่ยเนี่ยทำเก่ง มิลินทำเก่งนะลูก เดี๋ยวตกนะ ลินลินตกตก ตก ค่อยๆเดินเลาะไป ไม่ทำอย่างนั้นลูกเดี๋ยวหงายหลังตู้มนะ ค่อยๆ อุ้ย ขึ้นมาใหม่แล้ว อึ๊บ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 อุ้ย อึ๊บอึ๊บมาอึ๊บอึ๊บมา อึ๊บ